เที่ยวให้ฟิน กินให้ทั่ว สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัว Design Family ของเรา พามาทำฟาร์มดี เฮ้ย ทำความดีหรือเปล่า
ความดี
ทำฟาร์มดีค่ะ ฟาร์มที่มาจากฟาร์ม ฟาร์มเกษตร ปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เรามากันที่ทำฟาร์มดีเป็นคาเฟ่แอนด์แอนฟาร์ม เลยเหมือนพูดไม่ชัดเลยเหมือนคนพูดไม่ชัด ฟาร์มกับความ วันนี้เรามาคาเฟ่แอนฟาร์มนะคะ อยู่ที่ชลบุรี อยู่ตำบลห้วยกะปินะคะ ก็จะไม่ไกลมากแต่จะเข้ามาข้างในลึกนิดนึง แต่ก็จะมีเส้นทางมา Google ก็มาถูกแน่นอนนะคะ วันนี้ที่ทำฟาร์มดีเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเยอะมากสำหรับเด็กนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับครอบครัวเหมาะกับเด็กมากอ่ะเดี๋ยวเราลองพาทุกคนเดินไปดูที่หน้าร้านกันก่อน นี่บรรยากาศนะคะเขาก็จะร่มรื่นมากนะคะ นี่ร้านจะเป็นร้านใหญ่ ๆ เลย ข้างในก็จะเป็นห้องแอร์นะ แต่ด้านนอกเนี่ยจะมีกิจกรรมเยอะมากอ่ะด้านนอกจะมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ เป็นที่เป็นที่ปล่อยพลังของเด็กๆได้ดีมาก มีกิจกรรมเยอะแล้วก็มีอาหารมีอะไรให้กินเยอะมาก เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า ข้างในเนี่ยมีอะไรให้กินบ้างนะคะ เมนูเป็นยังไง แล้วก็ข้างนอกเนี่ยมีโซนไหนทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปดูข้างในก่อนไปอ่าไปเลยครับ บอกที่นี่นะคะ ด้วยความที่เด็กๆเยอะทำกิจกรรมเยอะนะคะ ก็จะมีของเด็กๆขายเต็มเลยดูดิ นี่มีของเล่นเด็กๆขายเต็มเลย นี่ ของเล่นเต็มเลย บอกได้เลยว่าที่นี่ลูกค้าลูกค้าหลักนี่คือใครรู้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์จากฟาร์มด้วย แต่นี่ก็จะเป็นพวกเค้กพวกขนมนะ หมดไปเยอะแล้ว เพราะว่าคนเยอะนี่ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จากฟาร์ม อืม ขนมอะไรพวกนี้เยอะมาก มีชั้นสองด้วยค่ะ เราลงไปดูชั้นสองเป็นยังไง อืม ชั้นสองจะเป็น จะเป็นห้องอาหารเฉยๆเนาะ อาจจะเป็นห้องส่วนตัว
เลยมีของเล่นเด็ก
<laughs> แต่ทุกจุดจะมีของเล่นเด็ก บ่งบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับเด็กๆมากค่ะ บอกเลย
Come on, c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 ome on.
Come on, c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 ome on.
โอ้ต้องให้เด็กๆเติมพลังก่อนนะครับ เพราะว่าเด็กๆจะไปวิ่งแล้ว ที่นี่นะบอกได้เลยว่า เด็กเยอะกว่าคนโต <laughs> เพราะเป็นสถานที่เหมือนทำมาเพื่อเด็กเลยนะ มีลานกิจกรรมมีอะไรเยอะมากเลยอะแล้วก็ทุกโต๊ะนะจะมีของเล่นเด็ก มีเก้าอี้เด็กมีหนังสือนิทาน เหมือนเป็นเมืองของเด็กเลยเนอะ พูดถึงอะ หลายหลายมุมเนี่ยเป็นแบบที่นั่งของเด็กเลย แต่วันนี้เรามาตอนเที่ยง โอ้โห แดดจ้าแอนแบบรุนแรงมาก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆน่าจะคนเยอะกว่านี้เนาะเหมือนแบบครอบครัวมาเย็นๆนะ น้องเซอร์ พร้อมยังครับ ยังไม่พร้อม <laughs> ยังไม่อิ่ม ขออิ่มก่อนนะครับ นี่กาแฟเขา อืมกาแฟเขาเข้มข้นอยู่นะ นมเยอะอร่อย แต่เราชอบกินอาจจะแบบว่าเข้มข้นหวานมันไง <laughs> เลยจะอร่อย ถ้าคนที่กินกาแฟแบบจัดๆเลยเขาจะกินเข้มๆ เดี๋ยวเราอิ่มแล้วเราก็จะไปลุยกันนะครับ ให้เด็กๆปล่อยพลังนะครับ แม่ก็อยู่ใต้ต้นไม้ เที่ยวให้ฟินกินให้ทั่ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปลุยกันเลย
ก่อนนะเราต้องเดินไปดูตามจุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
อ่าไปเลย ไปก๊อปปี้พาไป ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกผักเยอะมากเลยนะ แล้วเขาก็จะมีขายผักด้วยนะ อ่าผักที่โตเต็มวัยแล้วสามารถซื้อได้เขาขายกอละยี่สิบบาทเอง นี่แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาแบบว่ามีให้ ให้เช่าปั่นจักรยาน นี่ก็คือเช่าจักรยานจักรยานห้าสิบบาทนะ แต่ก็มัดจำหนึ่งร้อย ไม่จำกัดเวลาก็คือปั่นได้ตลอดเลย คนละห้าสิบบาท ถ้าเกิดใครจะปั่นนะคะ นี่ เราก็เลือกดูได้ อ่ะ หมุนหัวก่อน อ่าชืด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  เดี๋ยวก่อน หันหัวให้ดีๆก่อน
เลี้ยวจากล้อหลังไม่ได้เลี้ยวจากล้อหน้า
อ่า อ่า
แล้วแม่ทำอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้เราจะให้เด็ก เอ่อขับรถ นี่ เป็นรถอะไรเนี่ย เฮ้ยมันหมุน มันหมุนยังไงเนี่ย
ท้ายบังคับที่ท้ายท้ายมันเลี้ยว
อ๋อ บังคับท้าย พร้อมยังครับ เอาซิ่งเลย เฮ้ยระวังชนกันระวังชนกันระวังชนกัน เฮ้ยพี่เตยมาแล้วครับพี่เตยมาแล้วครับพี่เตยเลี้ยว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 ตามดีเจแล้วตามดีเจตามดีเจแล้วตามดีเจ เกือบชนเกือบชน เออตามดีเซอร์แล้วตามดีเซอร์ รถบังคับมือ เออลบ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  เออ สรุปแม่เหนื่อย เอ้ยชนเลยชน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 ปุ้ยชนปุ้ยชนปุ้ยชนปุ้ย พื้นที่นั่งระบายสีนะครับนี่ตรงนี้มีบ้านต้นไม้ค่ะ
เอาไปไปเล่นรอบนี้ก่อน โอ้โหถอดหมวกหมวก
อ่าได้ ตรงนี้มีตรงนี้มีบ้านต้นไม้ดูดิ
ด้วย
อ่าแล้วก็มีที่เล่นทรายด้วยเด็กชอบเลย เนี่ยจ้าเอ๋ทุกคน มามีอยู่นี่ครับ คนโตก็เล่นได้นะแต่ว่าห้ามเดินหลายคน <laughs> เดี๋ยวเชือกหลุด ฮึบจับเชือกขาเหยียบเหยียบเข้าไปข้างในลึกๆสอง อ่าน้องเซอร์อ่าป้าทายเอออันนี้มุม มุมห่วงยาง เฮ้ยน้องเซอร์ไปแล้วครับโอ้โห เออ กิจกรรมของเด็กเยอะมากครับอ้าว แม่เชือกหลุดนะแม่เชือกหลุด
แล้วอย่างเนี้ยไปโยกแล้ว
เออดูให้ครบทุกจุดก่อน ทำความดีเย้ <laughs> ไป ทางเข้าเก็บไข่
นี่ทางเข้าก็เข้าอย่างนี้
อ่านี่จุดให้อาหารนะคะแล้วเขาก็มีจุดให้อาหารอาหารไก่แล้วก็เก็บไข่ได้ด้วยนะ แต่ต้องมีเจ้าหน้าที่มานะเพราะว่าเราเดินเข้าไปเองเดี๋ยวอันตรายมีปลากับไก่อะลูกมีรูปปลากับไก่เออ
ใส่ข้างบนใส่ใส่
เฮ้ย เออไปเลย
ไปนี่มันอร่อยเลยนะ
นี่นะครับนี่คือนี่คือวัวรีไซเคิลนะครับ <laughs> ที่นี่ก็จะเอาของมารีไซเคิลทำดูดิ มันมีพวกอะไรนะเนี่ยถังสี
อันนั้นคือที่ดูดฝุ่น
เอ่อที่ดูดฝุ่นอันนี้มีสายเอ่อสายล้างเนี่ยเขาเอาของเขาเรียกเอาของรีไซเคิลมาประดิษฐ์เนี่ยลูกอันเนี้ย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่เขากว้างมากเลย <laughs> มีหลายจุด อ๋อกระต่าย อืม นี่มีกระต่ายมีอะไรนะครับ
ให้แครอทมันไงให้รู้
อันนี้คืออะไรลูก กินปุ๊บมันก็กินเลย
เออนี่นะครับ
เราก็ไม่ต้องซื้อเลย
นี่ให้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 อาหารกระต่าย กระต่ายบอกจะนอนแล้วอ่ะ
หลับตาอยู่
มาใกล้ๆเอามาใกล้ๆกระต่ายบอกจะนอนแล้วนะครับ แต่ถามว่ากินไหม กินจ้าจะนอนแต่ก็ยังกินจ้า แหมสบายจริงๆเลย นี่เป็ด โอ้อันนี้ก็ทำเป็นทางเดินเขาจะมีป้ายบอกตลอดนะคะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าด้วยความที่พื้นที่กว้างมากเนาะสัตว์ก็จะมีหลายอย่างนี่ อันนี้เป็นทางแพะแกะนะครับ มีสไลเดอร์โคลนนั่นไง นี่อันนั้นเป็นสไลเดอร์โคลนข้างหน้าแต่วันนี้ไม่มีกิจกรรมไม่มีคนทำแม่เขาก็จะปล่อยน้ำนะ ต้องบอกว่าที่นี่นะถ้าเกิดว่า คุณพ่อคุณแม่พามานี่อยู่ได้ครึ่งวันเลยค่ะเพราะว่าเขามีกิจกรรมมีอะไรให้ทำเยอะถ้ามาเป็นครอบครัวนะคะต้องบอกเลยว่าดีมากเพราะมีจุดกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเลยเด็กสามารถอยู่ได้เป็นครึ่งวันเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> เขาจะเพลิดเพลินและสนุกสนาน อ่าทุกคนป้าย เอออย่างเงี้ยสวยเลยเว้ยได้สองรอบ โอ้ยสวยเลยสวยเลย อ่ะปล่อยน้องเซอร์แล้วนะครับ ยกขาขึ้นยกขาขึ้น งอขาขึ้น และที่นี่นะคะก็คือทำฟาร์มดี ต้องบอกว่าที่นี่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีลูกๆเล็กๆนะคะเด็กๆนะคะก็เหมาะสำหรับจะมาเที่ยวที่นี่มากเพราะว่ามีทั้งอาหารแล้วก็จะมีเครื่องดื่มมีขนมมีอะไรแล้วก็มีลานกิจกรรมให้เด็กๆทำเยอะมากเลยค่ะ ก็วันนี้ฝากครอบครัว Design Family ของเราด้วยนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ Subscribe Subscribe ให้ด้วยนะถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองชลค่ะก็พาลูกๆมาปล่อยพลังกัน <laughs> วันนี้แม่ๆไม่ไหวแล้วรู้สึกว่า <laughs> จะเหนื่อยมากและร้อนมากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะตอนนี้เด็กๆไปทำกิจกรรมวิ่งกันทั่วเลยเราก็คงต้องขอตัวไปพักก่อนเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เราจะร้อนมากแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามช่อง Design Family ของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ไปตามเด็กๆกันค่ะ ดึงก็ดึงก็ดึง ถ้าเด็กๆเด็กๆเดินก็จะไม่สั่นขนาดนี้ แม่คนเดียวได้กับเด็กห้าคน